โอ้ ช่วงนี้อยู่ดีๆก็มีเพื่อนถามเข้ามาเยอะนะครับ เรื่องการเลือกปั๊มออกแบบระบบน้ำเนาะ สงสัยมัน หน้าแล้งที่ผ่านมาน้ำจะไม่พอนะครับ พอเริ่มปลายฝนเนาะเจาะบ่อบาดาลได้เจาะขุดสางขุดบ่อได้ก็เริ่มทำระบบน้ำใหม่เนาะถามเข้ามาเยอะนะครับ เพื่อนให้ข้อมูลเพื่อนๆหลายๆคนให้ข้อมูลมาค่อนข้างครบนะเรื่องจำนวนต้นจำนวนหัวจำนวนท่อที่จะออกพื้นที่เท่าไหร่เป็นรูปอะไร พื้นที่เอียงยังไงนะครับ แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่เนาะผมจะสรุปให้เรื่องการเลือกปั๊มเราจะเลือกยังไงนะครับ นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนที่เป็น สวนใหญ่ๆนะครับที่จะเป็น ปั๊ม สิบแรงยี่สิบแรง ปั๊มเครื่องยนต์ปั๊มอะไรเรื่องพวกนั้นผมไม่รู้นะครับผมไม่เคยทำงานใหญ่ขนาดนั้นนะครับผมไม่เคยออกแบบระบบใหญ่ขนาดนั้น เอาเป็นการออกแบบสองแรงสามแรงสำหรับชาวสวนธรรมดานะครับในลูในสวนทำทุเรียนสิบไร่สิบห้าไร่ยี่สิบไร่นี่พอได้ธรรมดานะครับสำหรับคนที่จะใช้ปั๊มสิบแรงยี่สิบแรงผม ผมให้คำแนะนำไม่ได้จริงผมไม่เคยทำนะครับไปไปเริ่มกัน เริ่มจากเลือกปั๊มเป็นเลือก แรงม้าเท่าไหร่เลือกแบบไหนนะครับ เอาอย่างนี้ ท่านตัดเรื่องแรงม้าทิ้งไปก่อนนะครับตัดเรื่องจำนวนต้นทิ้งไปก่อนตัดเรื่องรูปแบบสวน เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมข้างหมูแบนๆยาวๆ เอียงมากเอียงน้อยตัดทิ้งไปก่อนนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการเลือกปั้มน้ำนะครับผมอยากให้ท่าน ให้ความสำคัญกับ แหล่งน้ำนะครับ ให้ความสำคัญกับแหล่งน้ำเป็นสำคัญนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแหล่งน้ำของเราได้นะครับส่วนระบบท่อเราจะขุดยังไงเราจะเปลี่ยนท่อยังไงเราจะแบ่งโซนยังไงเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะครับหลังจากที่เราเลือกปั้มน้ำให้เหมาะกับแหล่งน้ำของเราแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านขุดบ่อบาดาลอย่างเดียวนะครับขุดบ่อบาดาลไม่ว่าจะเป็นลึกกี่เมตรก็แล้วแต่ท่านนะครับ ตัวเลือกของท่าน ไม่มีนะครับ ท่านไม่สามารถเลือกได้ท่านจำเป็นต้องใช้ปั๊มซัมเมิร์สเท่านั้นนะครับ สำหรับการขุดบ่อบาดาลนะครับสี่นิ้วหกนิ้วแปดนิ้วอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านจำเป็นต้องใช้ปั๊มซัมเมิร์สเท่านั้นนะครับ คราวนี้มาว่ากันเรื่องข้อดีข้อเสียของปั๊มซัมเมิร์สแล้วก็วิธีเลือกปั๊มซัมเมิร์สแล้วก็ผมเอา nameplate นะครับ Data Sheet ที่มันติดอยู่ข้าง ที่เป็นป้ายโลหะที่ติดอยู่ข้าง ตัวปั๊มนั่นแหละผมจะสอนวิธีอ่านด้วยนะครับ ข้อดีเลยของซัมเมิร์สนะครับ ไม่ร้อนเปิดได้ทั้งวันเปิดได้ทั้งคืนครับ เปิดสองวันติดผมก็เคยลองมาแล้วครับสองวันสองวันสองคืนเปิดตลอดไม่ไม่ปิดเลยนะครับ เหตุผลที่เขาทำงานได้แบบนั้นนะครับเนื่องจากตัวปั๊มซัมเมอร์นะครับเขาจะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับความร้อนที่เกิดขึ้น ในภายในตัวปั๊มภายในมอเตอร์นะครับเขาจะระบายขึ้นมากับน้ำที่เขาสูบขึ้นมานั่นแหละครับ เอาน้ำเย็นๆเข้าแล้วก็เอาความร้อนจากมอเตอร์ใส่เข้าไปด้วยแต่ว่าไม่มีผลใดๆกับต้นไม้ของเรานะครับ อุณหภูมิไม่ได้เพิ่มขึ้นถึง เว้ย ครึ่งองศายังไม่ถึงเลยครับ ปั๊มเย็นมากนะครับและอุณหภูมิน้ำก็ ไม่ได้เพิ่มเพิ่มขึ้นเยอะจนมีนัยสำคัญนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือ ปั๊มซัมเมอร์ให้น้ำต่อนาที น้อยมากครับหนึ่ง อ่าให้จำนวนลิตรต่อนาทีน้อยมากครับผม ตีไปอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบไป เยอะกว่านี้ก็นิดหน่อย น้อยกว่านี้ก็นิดหน่อยขึ้นอยู่กับอะไรไปเดี๋ยวผมพาไปดูกัน nameplate นะครับ nameplate ตัวนี้ติดอยู่กับปั๊มนะครับตัวนี้นี่พิเศษหน่อยใช้ได้ทั้งไฟ เอ ซี และ ดี ซี นะครับไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับไฟ ดี ซี สองร้อยโวลต์นะครับ ไอ พี หกสิบแปด มาตรฐานเดียวกันกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ไอ พี หกแปด นะครับ แบ่งเป็นสองตัวคือหกกับแปดเอาง่ายๆผมแปล ผมแปลให้เลย กันน้ำนะครับ ไอ พี หกแปด ตัวนี้กันน้ำ จมน้ำลึกได้ครับ สบายสบาย Insulation Class F นะครับ Insulation Class F แปลว่าอะไรนะครับแปลว่ามอเตอร์ ปั๊มตัวนี้จะไม่ตายนะครับ จะไม่ตายจะไม่ ช็อตจะไม่ใดๆทั้งสิ้น จนกว่าตัวปั๊มเขาจะมีความร้อนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับ ซึ่งเป็นไปไม่ได้แช่อยู่ในน้ำ น้ำผ่านโฟตลอดดูดน้ำเอาความร้อนขึ้นมากับน้ำตลอดนะครับเป็นไปได้ยากมากครับเป็นไปได้ยากมากที่เขาจะเสียเพราะว่าเกิดความร้อนใช้งานต่อเนื่องส่วนมากนี่ปั๊มซัมเมอร์เสียเนื่องจากใช้งานเป็นนานๆนะครับตัวน็อตตัวสกรูมันจะขึ้นสนิมนะครับ ขึ้นสนิมตัวไอ้ขอบ ซีลขอบโลหะที่มีซีลยางอยู่มันจะขึ้นสนิมแล้วน้ำเข้าไปภายในได้นะครับเข้าไปได้ สนิมกินน็อตว่าง่ายๆครับแล้วก็มันก็น้ำมันก็หัวเข้าไปในมอเตอร์นะครับแต่ว่าถ้าให้มันร้อนจนเสียนี่ไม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 ่ครับ class F นี้ถือว่าสูงมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับ ถ้า ถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบองศาไม่มีช็อตไม่มีไหม้นะครับ วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ก็คือสองแรงม้านะครับ หนึ่งแรงม้าของไฟฟ้านะครับ อ่าหนึ่งแรงม้าเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ของไฟฟ้านะครับ ห้า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ก็เท่ากับสองแรงม้านะครับปั๊มตัวนี้ถ้าใช้ไฟ ดี ซี จะกินกระแสอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับถ้าเป็นไฟ ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์จะอยู่ที่ หกจุดเก้า แอมป์นะครับอันนี้ปั๊มสองแรงนะครับ เป็นเหตุผลที่ผมเตือนเป็นประจำนะครับว่าอย่าใช้หม้อไฟไม่ว่าจะเป็นหม้อไฟบ้านหรือไฟเกษตรห้าแอมป์กับปั๊มน้ำสอง แรงม้านะครับมันเกินมันเกิน limit เกิดความร้อน ขึ้นมันลอดไปเยอะครับ บอกง่ายๆว่าเจ้าเสียค่าไฟหลายกว่ามูครับเสียค่าไฟเยอะกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ เสียไปเยอะเลย มากมากกว่าที่ควรจะเป็นไปเยอะเลยครับ อย่างต่ำๆต้องสิบห้าแอมป์อันนี้กระแสใช้งานนะครับ เจ็ดจุดห้า แอมป์เนี่ยกระแส peak กระแส surge ตอนสตาร์ทนะครับตอนที่เขาสตาร์ท พุ่งไปถึงนู่นนะครับประมาณ ยี่สิบ แอมป์นะครับเป็นเป็นเวลาช่วงสั้นๆนะครับปึ๊ก ตอนสวิตช์มันสตาร์ทนะเขาเรียก เขาเรียกอ่าสตาร์ทนั่นแหละครับ surge ครับ แล้วยังมีเรื่องของ ไฟตกไฟเกินฟ้าร้องฟ้าผ่าอีกนะครับ สิบห้า แอมป์นะครับถ้าอยากใช้ปั๊มสองแรงนะครับประหยัดไฟแล้วก็ ปลอดภัยนะครับคราวนี้มาดูกันที่ Data ที่เขาให้มาข้างล่างนะครับ ตาราง M กำลังสามส่วน H นะครับก็หมายความว่า M กำลังสามก็คือลูกบาศก์เมตรนะครับ สามมิตินะครับก็คือหนึ่งเมตรกว้างหนึ่งเมตรยาวหนึ่งเมตรสูงหนึ่งเมตรนะครับก็เป็น M กำลังสามนะครับหนึ่ง หนึ่งคิวบ้านเท่าเอิญหนึ่งคิวนะครับ ภาษาทางการเขาเรียกว่าหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับ หนึ่งคิวบ้านเท่านั่นแหละครับ สูบน้ำได้กี่คิวต่อชั่วโมงนะครับโอเค อันที่สองเนี่ยก็บอกว่าจำนวนลิตรนะครับลิตรต่อนาทีนะครับถ้าเราไปหดสวนเนี่ยเวลาคำนวณเนี่ยใช้ลิตรต่อนาทีนะครับเพราะว่า หัวสปริงเกอร์ก็บอกมาเป็นลิตรต่อนาทีแต่ท่านเอาไปดูดใส่แท้ง ก็ให้ใช้ลูกบาทเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือแท้งท่านเท่านี้ดูดกี่นาทีเต็มนะครับแล้วก็ความลึก ของระดับน้ำนะครับที่ท่านขุด ว่าง่ายว่าจะขุดบ่อบาดาลลงไปลึกซ้ำใดครับจึงเจอน้ำนะครับแล้วหย่อนปั๊มลงไปที่ระดับความลึกเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ปริมาณน้ำที่ขึ้นมามันจะไม่เท่ากันต่างกันแบบมากๆนะครับ โดยปกติแล้วภาคอีสานนะน้ำมันจะเจออยู่ประมาณสี่สิบ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเมตรนะครับ น้ำที่ขึ้นมานะครับขนาดตัวนี้สองแรงเต็มๆนะครับน้ำที่ขึ้นมาแค่หนึ่งร้อย ยี่สิบลิตรต่อนาทีครับนี่ดูตรงนี้นะครับนี่ความลึกของ ปั๊มที่หย่อนลงไปนะครับ ประมาณนี้เลย ได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบลิตรต่อนาทีเอง ถ้าเป็นสามสิบเมตรนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดลิตรต่อนาทีนะครับยิ่งลึกยิ่งได้น้อยนะครับถ้าลงไปถึงระดับ หกสิบเจ็ดสิบ เมตรนะครับได้น้ำแค่ หลักเลขตัวเดียวนะครับเจ็ด ลิตรต่อนาทีคราวนี้จะทำยังไงนะครับจะทำยังไงกับปั๊มแบบนี้คราวนี้ปั๊ม มันจะมีจำนวนใบพัดนะครับ จำนวนใบพัดเขาเขียนไว้ว่าหกใบพัดเจ็ดใบพัดแปดใบพัด สิบสองใบพัดยี่สิบใบพัด ให้ท่านเลือก ใบพัดเข้ามาช่วยแบบนี้นะครับ ถ้าท่านขุดเจอตาน้ำตื้นตื้นนะครับ ตาน้ำ ไม่ลึกมากนะครับให้ใช้จำนวนใบพัดน้อยนะครับ ปั๊มซัมเมอร์ที่มีใบพัดจำนวนใบพัดน้อยจำนวนใบพัดน้อยดูดน้ำได้ตื้นแต่ให้น้ำเยอะนะครับ ส่วนใบพัดจำนวนใบพัดที่เยอะๆนะครับดูดน้ำได้ลึกครับ ดูดน้ำได้ลึกแต่ให้ปริมาณน้ำน้อย ถ้าท่านอยู่ในแหล่งที่อยู่บนยอดเขาก็จำเป็นละครับถ้าไปขุด ร้อยเมตรสองร้อยเมตรนะครับ ท่านก็ต้องใช้ซัมเมอร์ หลายๆแรงม้าแล้วก็จำนวนใบพัดเยอะๆนะครับได้น้ำน้อยด้วย ดูตามสเปคนะครับเขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยตรงนี้เลยอย่างตัวนี้นะครับใช้ได้ ประมาณ <coughs> หกสิบกว่าเมตรก็ไม่น่าใช้แล้วนะครับตัวนี้เนี่ย เพราะว่าให้น้ำแค่สามสิบลิตรต่อนาที น้อยมากนะครับน้อยมาก ถ้าเป็นเจ็ดสิบระดับเจ็ดสิบเมตรนี่ไม่ได้แล้วล่ะครับที่ปั๊มตัวนี้นี่น่าใช้อยู่แค่ระดับแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ ท่านไปดูสเปคด้านข้างแบบนี้นะครับตัว M ตัว Head เนี่ยนะครับ total head เนี่ยนะครับ ที่มีหน่วยเป็นเมตรเนี่ยคือความลึก ของบ่อบาดาลที่เราเจอน้ำที่เราจะหย่อนลงไปนะครับแล้วก็ดูขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นจำนวนน้ำปริมาณน้ำที่ให้นะครับยิ่งลึกยิ่งให้น้ำน้อยนะครับยิ่งหย่อนลงไปลึกน้ำที่ขึ้นมาก็ยิ่งน้อยนะครับ โอเคถ้าท่านเจาะบ่อบาดาลนะครับก็เป็น ข้อจำกัดของท่านที่จะใช้ได้แค่ซัมเมอร์เท่านั้นนะครับโอเคคราวนี้ เรามาพูดกันที่บ่อน้ำตื้นบ่อน้ำหน้าดินแหล่งน้ำธรรมชาติบอกง่ายๆว่า <coughs> อุ๊ย เจ็บคอเจ็บคอเลย พูดเยอะจัด ถ้าทางดูดนะครับ แหล่งน้ำห่างจากตัวปั๊มไม่เกินหกเมตรนะครับ ท่านสามารถใช้ปั๊มหอยโข่งได้ครับ จะไปลอยแพหรือจะตั้งข้างบนแล้วต่อท่อดูดก็แล้วแต่ท่านครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแหล่งน้ำกับตัวปั๊มห่างกันไม่เกินหกเมตรนะครับท่านสามารถเลือกเป็นปั๊มหอยโข่งได้นะครับ ปั๊มหอยโข่งดียังไงครับอ้าวท่านดูนี่ครับ อย่างตัวนี้นะครับ WCL หนึ่งห้าศูนย์ห้า เอส นะครับสองแรงม้าเองครับเข้าสามนิ้วออกสามนิ้วให้น้ำถึง หนึ่งพัน ลิตรต่อนาทีครับ ปั๊มซัมเมอร์ท่านจำได้ไหมตะกี้นี่ตารางมัน ดูดตื้นๆนี่สิบเมตรเท่านั้นเองถึงจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบลิตรต่อนาทีนะครับ บอกง่ายๆว่ากระต่างกันกับซัมเมอร์ประมาณสิบเท่านะครับ สิบเท่าปั๊มตัวนี้กับซัมเมอร์สิบเท่านะครับ เหมือนเดิมครับ ในงานวิศวกรรมใดๆ ในโลกหรือสัจธรรมใดๆในโลกก็แล้วแต่ ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีสิ่งใดดีพร้อมนะครับไม่มีสิ่งใดดี จนไม่มีข้อเสียนะครับถ้าดีมากๆในด้านหนึ่งก็จะเสียสุดกูเลยอีกด้านหนึ่ง ผมจะอธิบาย ซีรีส์ของปั๊มหอยโข่งของปั๊มมิตซูเท่านั้นนะครับมันเหมาะกับงานเกษตรนะครับ มีสองซีรีส์ที่จะให้เลือกใช้นะครับคือ WCL นะครับกับ WCM นะครับ WCL คือ ปั๊มน้ำเยอะนะครับแรงดันต่ำนะครับแรงดันต่ำอย่างเช่นตัวนี้นะครับ WCL หนึ่งห้าศูนย์ห้า เอส นะครับสองแรงม้าเอง แต่ท่อดูดนี่สามนิ้วเลยครับท่อส่งก็สามนิ้วนะครับ ให้น้ำถึง หนึ่งพัน ลิตรต่อนาทีนะครับเยอะโคตรเยอะมากนะครับเยอะมาก ข้อเสียของเขาคือระยะส่งต่ำนะครับระยะส่งต่ำ ระยะส่งในที่นี้ไม่ได้ถึงหมายถึงว่าออกจากปั๊มไปถึงต้นทุเรียนนะครับ ระยะที่เขาให้นี่คือ เก้าจุดเจ็ด เมตรถึง สิบหกจุดหก จุดหก เมตรนะครับ มันหมายถึงระยะส่งในแนวตั้งครับ วัดในแนวตั้งเท่านั้นนะครับวัดในแนวตั้งเท่านั้นผมจะพาไปดูกราฟแล้วผมจะสอนวิธีคำนวณพื้นที่ ความสูงของดินของท่าน ไม่ต้องใช้ไซน์คอสแทนใดๆทั้งนั้นนะครับผมสรุปรวบยอดมาให้ง่ายๆ ผมรู้ดีว่าอยู่ด้วยกันครับชาวสวน มีแต่ชาวสวนมีแต่คนทำสวนอยู่นี่เนาะจะมาหาไซน์คอสแทนนี่ยังเนาะไปไปกันครับ นี่คือ กราฟเนาะนิดๆหน่อยๆเนาะผมจะเอาให้ดูนิดๆหน่อยๆแต่ผมจะ อธิบายให้เข้าใจนะครับนี่ครับ รุ่นนี้นะครับ WCL หนึ่งห้าศูนย์ห้า S หรือ T S หรือ T หมายถึงแปลนนะครับหน้าแปลนเป็นแบบหมุนหรือเป็นแบบขันน็อตนะครับ <coughs> นอกนั้นไม่ต่างกันเลยมันหมายถึงหน้าแปลน คราวนี้มาดูนะครับถ้าเกิดว่านี่ครับ Total Head นะครับระดับความสูงสิบเมตรนะครับไม่เกินสิบเมตรเขาจะให้น้ำเต็มๆเลยครับที่ หนึ่งพัน ลิตรต่อนาทีนะครับ แต่ว่าแค่ความสูงสูงขึ้นไปสิบห้าเมตรนะครับนี่ครับสิบห้าเมตร มาตัดกราฟเส้นแดงๆเนี่ยลงมา น้ำจะลดลงเหลือหกร้อย ลิตรต่อนาทีเท่านั้นนะครับจาก หนึ่งพัน ลิตรต่อนาทีเหลือหกร้อยลิตรต่อนาทีพูดง่ายๆว่าให้น้ำเยอะมาก แต่แรงดันต่ำนะครับ L คือ low นะครับแรงดันต่ำปั๊มน้ำเยอะผมเอ่นว่าปั๊มน้ำเยอะนะครับอย่ามาด่าผมอีกนะ ผมเรียกเขาว่าปั๊มน้ำเยอะให้น้ำเยอะแต่ว่าแรงดันต่ำนะครับ ความสูงกันต่างกันแค่ห้าเมตรนะครับปริมาณลดลงน้ำลดลงเกือบครึ่งนะครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าพื้นที่ของเราเนี่ยพื้นดินของเราเนี่ยนะครับ มันมีความสูงในแนวตั้งนี่เท่าไหร่นะครับ เอาอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสูตรคำนวณไซน์คอสแทนอะไรเยอะแยะเลย แต่ว่าผมสรุปรวบยอดมาให้ง่ายๆนะครับสำหรับชาวสวน สมมุติว่านะครับเดี๋ยวนะผมให้ดูนี่นะครับความเอียงของพื้นที่คูณสี่สิบห้าองศานะครับสามสิบองศาหรือสิบห้าองศานะครับหรือใดๆก็แล้วแต่ถ้าอยู่ระหว่างสิบห้ากับสามสิบท่านก็กะเอานะครับที่เหลือกะเอา สมมุติว่าความชันพื้นที่ของคุณนะครับสี่สิบห้าชันถึงสี่สิบห้าองศาเลยนะครับ แล้วจากปั้มน้ำไปถึงต้นทุเรียนหรือว่าเดินท่อยาวเนี่ยประมาณร้อยเมตรนะครับนี่จากนี่ครับจากนี่จากปั้มน้ำตั้งไว้ตรงนี้เนาะผมก็ลืมว่ารูปปั้มน้ำมาตั้งเนาะปั้มน้ำตั้งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งขึ้นไปแนวพื้นเอียงนะครับหนึ่งร้อยเมตรสมมุติว่าหนึ่งร้อยเมตรเนาะคำนวณไงถ้าเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเมตรคำนวณยากขี้เกียจเอาเครื่องคิดเลขมากดอีกนะครับ ความสูงในแนวตั้งท่านคิดว่าเท่าไหร่ครับ ถ้าพื้นที่ไอความยาวหนึ่งร้อยเมตรครับท่านคิดว่าเท่าไหร่ เจ็ดสิบเมตรเลยครับ จริง ความสูงในแนวตั้งนี้เท่ากับเจ็ดสิบเมตรเลยนะครับมันมาจากสูตรสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับใช้ไซน์ A นะครับ อย่าไปรู้เลยวิธีคำนวณง่ายๆนะครับผมสรุปรวบยอดมาให้ความใกล้เคียงความแม่นยำสูงมากนะครับมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> ถ้าอยากรู้ความสูงในแนวตั้งนะครับของพื้นที่เอียงสี่สิบห้าองศาให้เอาความยาวคูณกับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ถ้าความยาวขึ้นไปนี้ หนึ่งร้อยเมตรนะครับ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้เจ็ดสิบเมตรครับ ความสูงแนวตั้งเจ็ดสิบเมตรครับบ่ต้องสืบนะครับ ดับเบิลยู ซี แอล ทรงบ่ได้ครับน้ำบ่ไหลเลยบ่ไหลเลยครับบ่ไหลเลยโยนถิ่มซื่อๆครับไม่ไหลเลยถ้าเกิดว่าสองร้อยเมตรนะครับถ้าเกิดว่าจากปั๊มแล้วก็ส่งขึ้นทางลาบสี่สิบห้าองศาไปสองร้อยเมตรนะครับระดับความสูงแนวตั้งก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรเลยคำนวณง่ายๆแบบนี้นะครับคูณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับบอกง่ายๆไปไปกันต่อถ้าเอียงเอียงนิดนึงไม่ได้เอียงมากขนาดสี่สิบห้าองศานะครับถ้าเอียงอยู่แค่ประมาณสามสิบองศานะครับถ้าเอียงอยู่ประมาณสามสิบองศาสมมุติเหมือนเดิมนะครับความยาวในแนวราบนี่ท่อจะเดินขึ้นไปเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับความสูงในแนวตั้งเท่าไหร่นะครับให้คูณด้วย ศูนย์จุดห้า เลยครับง่ายๆครับถ้าทรงไปหนึ่งร้อยเมตรนะครับความสูงแนวตั้งก็ห้าสิบเมตรละครับถ้าสองร้อยเมตรความสูงแนวตั้งก็ หนึ่งร้อยเมตรละครับคูณ ศูนย์จุดห้า ง่ายๆเลยนะครับเอียงบ่แห้งครับเอียงนิดเดียวครับ เอียงประมาณแค่สิบห้าองศานะครับ สิบห้าองศานี่นิดเดียวนะแค่มองเห็นว่าเอียงนะครับมองเห็นว่าเอียงก็สิบห้าองศาแล้วนะ คราวนี้สิบห้าองศาสมมุติว่าถ้าเกิดว่าท่อเนี่ยเราเดินขึ้นไปในแนวนี่แหละแนวแนวราบๆไอแนวชันๆนี่แหละครับ หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ให้ คูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า นะครับสิบห้าองศาคูณจุดศูนย์จุดสองห้านะครับสามสิบองศาคูณ ศูนย์จุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยเมตรก็แนวตั้งยี่สิบห้าเมตรละครับถ้าสองร้อยเมตรแนวตั้งก็ห้าสิบเมตรละครับ หนึ่งร้อยเมตรนะแค่เดินแค่หนึ่งร้อยเมตรเนี่ยความสูงในแนวตั้งเนี่ย อ่ายี่สิบห้าเมตรไปแล้วนะครับ มาดูกราฟกลับมาดูกราฟครับ ดูกราฟ ความสูงต่างไปแค่ นิดเดียวนะครับน้ำลดลงเยอะเลย ส่งได้ประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ความสูงในแนวตั้งนี่อยู่ที่ประมาณสิบเมตรไปไม่เกินนี้นะครับ ถ้าความเป็นความสูงในแนวราบนะครับจากศูนย์เมตรถึงสิบเมตรเนี่ยออกเท่ากันเลยครับ หนึ่งพัน ลิตรต่อนาทีนะครับ ใช้ได้ดีนะครับปั๊มตัวนี้ให้น้ำเยอะมากครับ หนึ่งพัน ลิตรต่อนาทีสองแรงม้าด้วยครับแค่สองแรงม้ากินไฟน้อยด้วยเข้าสามนิ้วออกสามนิ้วนะครับ น้ำล้นล้นเลยครับ ตัวนี้ผมใช้อยู่นะครับผมใช้อยู่เป็นหนึ่งระบบในสวนผมสวนผมมีสองระบบนะครับ มีระบบสำรองระบบหนึ่งไม่ค่อยได้ใช้ก็คือตัวนี้แหละครับเป็นระบบสำรอง ตัวนี้แหละที่ผมใช้อยู่ เวลาผมเปิดตัวนี้เนี่ยผมใช้เวลาในการรดน้ำ น้อยลงนะครับ ถึงครึ่งหนึ่ง สมมุติว่าปกติผมเสร็จเที่ยงนะครับถ้าผมใช้ตัวนี้รดนี่จะเสร็จประมาณ เก้าโมงก็เสร็จแล้วเก้าโมงกว่าๆก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าความ ระดับพื้นดินของเรานะครับดินในสวนต้องราบนะครับราบแล้วก็สูงความสูงในแนวตั้งไม่เกินสิบเมตรนะครับรู้ได้ยังไงก็สูตรคำนวณที่ผมให้มาตะกี้นะครับมากลับไปดูกันใหม่ ถ้าเกิดว่า ท่านมีแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับแหล่งน้ำบ่อน้ำตื้นขุดขึ้นมาปูผ้าใบแหล่งน้ำธรรมชาติท่านสามารถเลือกเลือกปั๊มหอยโข่งได้นะครับ มีมีอีกครับมีอ่า ดับเบิลยู ซี แอล นะครับ สองสองศูนย์ห้า เอส นะครับสามแรงม้าครับเข้าสามนิ้วออกสามนิ้ว ส่งได้สูงขึ้นอีกนิดนึงครับจากสิบหกเมตรไปสิบแปดเมตรให้น้ำเยอะขึ้นอีกนิดนึงครับจาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรต่อนาทีครับเยอะที่สุดแล้วครับเยอะที่สุดในตารางนี้แล้วครับในบรรดา สองสาม แรงม้าใช้ไฟหม้อเกษตร สิบห้า แอมป์ มีเท่านี้ครับตัวเลือกของท่านนะครับยกเว้นท่านจะขอไฟสามเฟสหรือว่าไฟ สี่สิบห้า แอมป์ หกสิบ แอมป์นะครับ คราวนี้มาดูกันถ้าเกิดว่ามีพื้นที่เอียงมากๆนะครับ เอียงมากๆจากสูตรคำนวณที่ผมให้นั่นแหละครับก็จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น WCM นะครับหนึ่งห้าศูนย์ห้า สองแรงม้าครับเข้าสองนิ้วออกสองนิ้วนะครับ แต่ว่าระยะส่งเขาจะ มากกว่า WCL นะครับ ที่สามแรงม้านี่เยอะสุดที่ส่งได้ของ WCL คือสิบแปดเมตรเท่านั้นเองครับในแนวตั้งนะครับสิบแปดเมตรแต่สิบแปดเมตรนี้ไม่ได้ให้น้ำเต็มๆนะลดลงตามกราฟนะครับลดลงตามกราฟที่ผมให้ดูนี่แหละครับมันมีกราฟสองตัวนะ เนี่ยครับกราฟ WCM เดี๋ยวผมจะ บอกว่ากราฟสองตัวนี้มันต่างกันยังไงนะ WCM ตัวนี้สามารถส่งได้สูงในแนวตั้งถึงยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ ยี่สิบเจ็ดเมตร แต่ว่า ปริมาณน้ำลดลงเหลือแค่ห้าร้อยลิตรต่อนาทีนะครับ หรือว่าอีกตัวหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับ WCM สองสองศูนย์ห้า เอส นะครับสามแรงม้านะครับเป็นปั๊มสามแรงม้าแต่เข้าสองนิ้วออกสองนิ้วนะครับ ส่งในแนวตั้งได้สามสิบสองนิ้วอ่าสามสิบสองเมตรนะครับ ปริมาณน้ำก็ห้าร้อยลิตรต่อนาทีนะครับครึ่งหนึ่งของไอ้ตัวนี้ นี่เป็นตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใน ระบบน้ำของสวนผมนะครับตัวนี้เป็นตัวใช้ประจำนะครับ ทำไมผมเลือก สาม สามแรงในเมื่อให้ปริมาณน้ำเท่ากันนะครับ ให้ปริมาณน้ำเท่ากันกับตัวสองแรงเลย ตัวนี้ผมเอาไป จุ่มไว้ในสางนะครับ น้ำสางบ้านภาษาอีสานเอิ้นน้ำสางนะครับ ภาษาไทยเอิ้นบ่อน้ำตื้นหรือมั้งครับบ่อน้ำตื้นน้ำสางครับ ส่งในแนวก็คือมันไปจุ่มอยู่ในน้ำสางนะครับแล้วก็ส่งในแนวตั้งขึ้นมาเลยครับประมาณ สิบเมตรนะครับสิบกว่าเมตรก่อนที่จะ ขึ้นมาถึงสวนแล้วก็ส่งออกไปพอมันขึ้นจากปากบ่อได้แล้วนี่ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า น้ำสางนั้นผมไปขุดอยู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดในสวนนะครับ แค่ส่งให้วิทย์ปากสางกับพ่อครับผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ผมมีสองตัวที่ใช้ในสวนผมก็คือ WCM สองสองศูนย์ห้า เอส นะครับสามแรงม้านะครับเข้าสองนิ้วออกสองนิ้วกับ WCL หนึ่งห้าศูนย์ห้า เอส นะครับสองแรงม้าแต่ว่าเข้าสามนิ้วออก สามนิ้วนะครับให้น้ำเยอะ แรงดันต่ำนะครับส่งได้เตี้ยนะครับส่วน WCM นี่ก็แรงดันปานกลางนะครับให้น้ำปานกลาง ให้น้ำปานให้น้ำปานกลางแรงดันปานกลางนะครับ ส่วน WCH นะครับ ที่หลายๆคนด่าผมว่าทำไมไม่ใช้ WCH W แรงดันสูง ตัวนี้ผมขอตัดออกจากช้อยไปเลย ไม่เหมาะกับการทำเกษตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยกเว้น พื้นที่ท่านจะเอียง สี่สิบห้า องศา หรือว่า สี่สิบ องศาขึ้นไปนะครับ ถ้ามันขนาดนั้นนะครับผมแนะนำเป็น ซัมเมิร์ส ครับ ซัมเมิร์ส ดันแนวตั้งได้ดีกว่ามากๆครับ ซัมเมิร์ส เลย ซัมเมิร์ส ก็ย่อนสาได้นะครับ แหล่งน้ำธรรมชาติก็ย่อนได้ที่กันนะครับไม่จำเป็นต้องไปยัดรูนะครับ เอาไปตั้งในสางเอาไปตั้งในสามันก็สูบขึ้นกันนะครับ ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่า ถึงขนาดต้องเลือกเป็น ดับเบิลยู ซี เอช แล้วเนี่ยผมยังไง ใจผมไปทางซัมเมอร์นะครับได้น้ำพอๆกันเลยอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าลิตรต่อนาทีนะครับ โอเคไหมครับ จบไหม เลือกจากแหล่งน้ำเป็นหลักนะครับเลือกจากแหล่งน้ำเป็นหลักรองลงมาคือความสูงทางส่งนะครับความสูงในแนวตั้งของทางส่งนะครับ แหล่งน้ำเนี่ยจะบอกได้ว่าคุณจะสามารถใช้ปั๊มห้อยโข่งหรือปั๊มซัมเมอร์นะครับส่วนความสูงทางส่งเนี่ยจะใช้ในการเลือกเป็น ดับเบิลยู ซี แอล หรือ ดับเบิลยู ซี เอ็ม นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปให้ดู การคำนวณนะครับท่านแคปไว้นะครับถ้าพื้นที่ สี่สิบห้า องศาคูณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับแคปหน้านี้ไว้นะครับ ถ้าเอียงประมาณ สามสิบ องศาคูณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ้าเอียงประมาณ สิบห้า องศา คูณ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ประมาณนี้เลยผมว่าพื้น ราบๆเรียบๆจริงๆก็คงหายากมันจะอยู่ที่เอียงประมาณ สิบ องศานี่แหละครับ สิบ องศาก็คูณประมาณ ศูนย์จุดสอง ไปนะครับเดาๆเอาที่เหลือมันก็ใกล้เคียงตรงนี้แหละครับ ถ้าส่งหนึ่งร้อยเมตรมันก็จะอยู่ความสูงแนวตั้งประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ท่านยังสามารถใช้ ดับเบิลยู ซี เอ็ม ได้นะครับถ้ากับ ความสูงในแนวตั้งประมาณ ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตรนะครับกลับมาดูตารางแรก มันยังส่งสูงในแนวตั้งได้ถึง สามสิบสอง เมตรนะครับ สามสิบสอง เมตรคือนี้ส่งสูงที่สุดแล้วนะสำหรับไฟ สิบห้า แอมป์หม้อเกษตรนะครับ ถ้ามากกว่านี้คุณต้องไปนู่นละครับซัมเมอร์นะครับถ้าเป็น หกสิบ เมตร เจ็ดสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตรประมาณนี้นะครับความสูงแนวตั้งประมาณนี้ ผมแนะนำเป็นซัมเมอร์นะครับ เนื่องจากเขาไม่ค่อยร้อนนะครับใช้งานต่อเนื่องได้หลายชั่วโมงเลยให้น้ำน้อยขนาดนี้นะครับคุณจำเป็นต้องเปิดต่อเนื่องหลายชั่วโมงอยู่แล้วกว่าจะฮดแล้วนะครับ กว่าจะ แต่เสร็จแต่ละวันก็จะเสร็จแต่ละรอบนะครับน้ำน้อยมากนะครับน้ำน้อยมากโอเคไหมครับ ผมสรุปรวบยอดให้แล้วนะครับสำหรับการเลือกปั๊มนะครับ พูดชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อพิจารณาแรกนะครับให้เลือก ปั๊มจากแหล่งน้ำนะครับที่เราจะใช้ถ้าเป็นบ่อบาดาลนะครับก็เป็นไฟบังคับที่คุณจะต้องใช้ซัมเมิร์สนะครับแต่ถ้าเป็นบ่อน้ำตื้น บ่อผ้าใบ สระไอสระน้ำแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับที่มีทางดูด จากน้ำถึงปั๊ม ไม่เกินหกเมตรนะครับท่านสามารถเลือกใช้ปั๊มหอยโข่งได้ครับปั๊มหอยโข่งให้น้ำเยอะให้แรงดันเยอะนะครับ คราวนี้ท่านจะเลือกรุ่นอะไรเลือกแบบไหนให้เลือกจาก ความสูงในแนวตั้งนะครับของพื้นที่สวนท่านนะครับตามสูตรคำนวณที่ผมให้นะครับ ถ้าไม่มากก็ WCL ไปเลยครับให้น้ำเยอะหุนแหลวไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันชันหน่อยก็เป็น WCM นะครับ ส่วนหลายๆท่านที่วางไว้ในใจแล้วว่า แบ่งเป็นสี่โซนห้าโซนเดินท่อเมนอย่างงู้นอย่างนี้ เอาเลือกปั๊มก่อนดีกว่าครับจริง จากนี้ไปเนี่ยนะครับห้าแรงหกแรง เจ็ดแรงสิบแรงก็ไม่ได้ให้น้ำเยอะกว่านี้ไปมากแล้วนะครับ กินไฟเยอะครับแต่ว่าส่งได้ไกลแต่ว่าปริมาณน้ำก็ไม่ไม่มีรุ่นไหนเยอะกว่านี้มากแล้วนะครับ สุดๆก็พันสองละครับแสดงว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่เกือบจะแม็กแล้วนะครับประหยัดด้วยนะครับตัวนี้แค่สามแรงม้าเอง ถ้าพื้นที่ท่านราบๆแนะนำเลยครับสองตัวนี้เลย จบนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม